โรงเรียนต่อไปนะครับ โรงเรียนลำดับที่ 5 โรงเรียนพูลเจริญวิทยาคมนะครับ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมและจับสลากเลือกเพลงได้เลยครับ เพลงที่เลือกเป็นเพลง หญิงไทยใจงามนะครับ ซึ่งซ้ำกับเพลงเลือกนะครับ ขอให้นักเรียนเลือกใหม่ครับ ได้เป็นเพลงดอกไม้ของชาติครับ
โรงเรียนพูลเจริญวิทยาคม เพลง รำซิมารำ หญิงไทยใจงาม และดอกไม้ของชาติ
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงจริงไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นไม่สนุก ห้ามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งานไม่เรียบจึงจะคงคำมาสิมาจะหอยมาก่อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ยรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงจริงไม่ละ ไม่ทิ้งจะเกิดเป็นสุข ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นให้สังคม ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามไม่เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงตาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยสมศรีชาติรูปงามพิราชใจ กล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วฟ้า หญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงตาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยสมศรีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วฟ้าหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว ขวัญใจดอกไม้ของชา ติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำเอวอ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำเอวอ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำ